สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนยังไงอัจฉริยะเล่านิทานยายแจ๋ม3ผัวลูกเพียบแถมเป็นนักพนันนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์ประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมไลฟ์สดผ่านช่อง YouTube คนนั้นเมืองไทยเล่านิทานเรื่องยายแจ๋มโดยระบุว่าวันนี้อยากเล่านิทานให้ฟังเรื่องหนึ่งมีผู้หญิงคนหนึ่งชื่อยายแจ๋มอายุสัก 40-50 ปีมีผัวไม่น้อยกว่า3คนมีทั้งลูกติดลูกไม่ติดหลายคนฉายาในวงการพนันเขาเรียกแจ๋มกิ่งเพชรเป็นนักเล่นการพนันตัวยงอยู่มาวันหนึ่งเขามีคดีความซึ่งเขาคิดว่าเขาได้เงินมหาศาลหลายสิบล้านเขาเป็นคนฉลาดหลักแหลมยายแจ๋มได้วางแผนไว้หลายรูปแบบหลายมิติยายแจ๋มไม่เคยสนใจคดีความว่าจะเป็นอย่างไรสนใจแต่ว่ากูจะได้เงินเท่าไหร่หน้าตาก็ไม่น่าจะเป็นคนร้ายกาจแต่ปรากฏว่ามีการวางแผนหลายชั้นมากมีคุยกับผู้ต้องหาที่ตัวเองเป็นโจทก์เพื่อเรียกร้องค่าใช้จ่ายมากมายกันโชคเขาแหละแต่ผู้ต้องหาไม่ยอมจ่ายเพราะรู้ว่ายายคนนี้ให้เท่าไหร่ก็ไม่พอเพราะว่าเป้าหมายอยากได้เงินไปเล่นการพนันจนกระทั่งไปหลอกคนคนหนึ่งคนนอกโลกโดยให้คำสัญญาว่าถ้าช่วยสำเร็จจะมีค่าตอบแทนให้อย่างงามไอ้คนนอกโลกมันก็หลงกลและได้มีการปั่นกระแสเพื่อต้องการบีบให้ตัวเองได้เงินตามที่ตัวเองต้องการเพราะตอนนี้ตัวเองร้อนเงินถ้าใช้เวลาสู้คดีก็ต้องใช้เวลา 3-5 ปีไม่ไหวเพราะว่าตอนนี้ต้องการเงินเพื่อไปเล่นการพนันอย่างไรก็ตามยายแจ๋มปั่นยังไงก็ปั่นไม่ขึ้นเพราะคนรู้ทันหมดแล้วคนนอกโลกก็หมดปัญญาสุดท้ายถึงรู้ว่าโดนยายหลอกต้มอยู่ต่อมายายก็ยังพยายามเสาะแสวงหาหลอกเงินจากผู้ต้องหาให้ได้เลยใช้กลอุบายยืมมือคนนั้นคนนี้มาอีกมีคนหลงเข้ามาช่วยเหลือจำนวนมากแต่ปรากฏว่าทำยังไงคนก็ไม่ยอมจ่ายเงินให้สักทียายก็โทรไปทวงตังค์ทุกวันเมื่อไรจะจ่ายทำยังไงถึงจะจ่ายคนเราคิดว่าตัวเองฉลาดอยู่ฝ่ายเดียวคนอื่นก็มีความรู้สึกเหมือนกันว่าทำไมกูต้องจ่ายมึงเมื่อกูไม่ได้ทำผิดสิ่งที่มึงพูดกับกูทุกวันกูก็บันทึกเสียงไว้หมดแล้วว่ามึงเข้าข่ายกรรโชกทรัพย์เกมต่างๆพวกนี้ยายแจ๋มคิดว่าตัวเองฉลาดมันก็เข้าทางผู้ต้องหาเขาก็ไม่ยอมจ่ายเงินตามที่ต้องการยายแจ๋มเป็นคนโกหกตอแหลเก่งพยายามพูดให้คนสงสารแต่ยิ่งพูดเขาก็ไม่จ่ายการหักหลังคนก็ไม่สนใจอยากทำอะไรก็ทำผมเชื่อว่าสักวันยายแจ๋มจะต้องรับกรรมไม่ได้เงินแม้แต่บาทเดียวท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ขอบคุณครับ